เอาเอาอีกแล้วครับได้ได้จริงๆได้อีกนะครับ
เอ้ย
เออ
ที่
เออ
เกิน
ที่ก็ที่ตั้งกว้างนะครับ
อ่าโอเค
<laughs> ปกติเราจะยืนกันหลายหลายคนหน่อยครับ
อ่า
วันนี้มีสองคน
มีสองคนครับ
แนะนำตัวกันก่อนไหมคะว่ามาจากไหน
อ๋อ
อ๋อครับ
ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเฟิร์สครับ
ข้าวตังครับ
ครับพวกเราสองคนก็เป็นนักแสดงจากเรื่องซีรีส์เปย์รักด้วยแมวเลี้ยงครับ
อ่าวันนี้จะได้ดูตอนแรกแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ครับผม ตื่นเต้นครับเพราะจริงๆก็เอ่อได้ดูพร้อมๆทุกคนนี่แหละครับเพราะก่อนหน้านี้มี
อ่ะ
โอกาสดู cut scene มาบ้างบางซีนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ดูเรื่องเต็มก็วันนี้ก็จะได้ดูพร้อมๆกันเลยครับ
ครับ ครับ อยาก react สดๆไปพร้อมทุกคนครับ
อืม อืมอ้าวแต่อย่างนี้ก็ไม่รู้สิว่า อี พี แรกมันจะแบบ มันจะเป็นยังไงอะไรยังไง
โอ้ happy เลยครับ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เหรอ
happy
ไม่เหรอ
happy เลยครับเอาจริงๆเพราะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเป็นซีรีส์ที่โรแมนติก feel good ครับแล้วก็จริงๆก็ต้องบอกว่าครบรสครับใช่ดราม่าเนี่ยเป็นแค่เหมือนเหมือนฟองสบู่ครับเอามือสะกิดก็ก็หายไปแล้วความดราม่าครับ
ครับ ใช่ครับ
เขาได้ข่าวว่าดราม่าอยู่ตรงนู้น
ใช่ครับ
ใช่ครับอยู่ที่ข้าวตังครับ
ที่ที่เธอ
ก็ให้เพื่อให้เรื่องมันมันครบรสแหละครับจริงๆก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนใหญ่มันก็จะเน้นไปทาง
ครอบครัว
ครอบครัวโรแมนติก feel good เรื่องความของความรักการสื่อสารอะไรเงี้ยครับใช่ก็ดราม่าที่ทุกคนกลัวเนี่ย ก็ ก็ก็กลัวได้ครับแต่ว่าจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นใช่ใช่เพราะว่าพวกเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่ครับ ไว้ใส ซีรีส์อบอุ่น feel good ครับ
จริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ยอมทิ้งลายเก่าๆเราไปหรอกครับ
อ่า
อืม ครับใช่
อ่ะงั้นเล่าให้ฟังหน่อย
ครับ
ว่าเรื่องราว ของซีรีส์เรื่องนี้เป็นแบบไหน
เรื่องย่อใช่ไหมเรื่องย่อ
เอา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 เรื่องย่อนะไม่ต้องเล่าตอนจบนะ
อ๋อเอาเรื่องย่อเรื่องย่อครับ
โอเคครับเรื่องย่อก็เริ่มจากการที่เอ่อคุณแม่ลิงเขาเขาเขาเสียชีวิตลงกระทันหันอะไรเงี้ยครับแล้วลิง
เออไม่ต้องเล่าตอนจบนะ ลิงก็คือที่เขาสั่ง
ลิงคือเขาต่างครับเขาต่างรับบท
ครับ
อ่า
ลิงครับแล้วก็ ระหว่างนั้นเนี่ยเขาตังก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรมาทำกิจการของร้านต่อก็คือเปิดคาเฟ่แมวซึ่งเขาตัง
ครับ
เคยมีปมกับแม่ในในอดีตเรื่องนี้ก็คือไม่เข้าใจแม่แล้วก็ไม่เข้าใจแมว
ครับ
ว่าทำไมแม่รักแมวทำไมทำไมแมวถึงสำคัญกว่าเราอะไรเงี้ยครับใช่เราก็เลยไม่อยากทำร้าน
ครับ ครับ
จนจนจนมาเจอเขาครับ
ใช่จนไทเกอร์เข้ามาครับไทเกอร์เป็นทาสแมวของร้านนี้อยากให้ร้านนี้เนี่ยยังมีอยู่ต่อครับก็เลยพยายามโน้มน้าวตัวลิงก์ให้ทำคาเฟ่แมวต่อครับ ใช่แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินต่อไปเป็น romantic comedy feel good
เออหน้าเราดูแบบว่าอิ่มเนาะอิ่มอิ่ม
ใช่
ไทเกอร์เป็นเจ้าหนี้
ความแบบ happy เนาะไทเกอร์เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหม
อิ่มความสุขครับ
เป็นเจ้าหนี้ที่มาทวงหนี้ทีไรไม่เคยได้หนี้กลับไปเลยครับ
ไม่เคยได้เงินกลับไป
เอ๊ะ แป๊บนึงแล้วได้อะไรกลับไปเออ
เออ
ได้เติม
ถ้าถ้าการมาทวงหนี้แล้วคุณกลับไปโดยที่ไม่ได้อะไรกลับไปมันเป็นไปได้ยังไงก่อน
ได้แฟนกลับไปครับ
อ้า
ว้า
ย
แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงแรกๆช่วงแรกๆอาจจะทำความรู้จักกัน
ว โอซา
วาซ่านี่ผม spoil ปะเนี่ย
ไม่แต่วันวันนี้เขาแทบจะทั้งวันเลยนะ เรื่องแบบว่ามาดู อี พี แรกแล้วจะแบบได้ฟงได้แฟนอะไรเงี้ยไม่รู้เขา spoil อะไรหรือเปล่า
ตื่นเช้ามาวันนี้ผม
เออ
อมยิ้มครับมีความสุขครับ
เออมีความสุข
ใช่
มีความ
อืม
เพราะ
สุขเพราะเออเพราะ
เพราะว่าวันนี้ทุกคนจะได้ดูเปย์รักด้วยแมวเลี้ยง อี พี หนึ่ง
อ่า
ใช่จริงๆผมโพสต์ทวิตผมโพสต์อันนั้นไปอ่ะเพื่อบอกทุกคนว่าสำหรับใครที่ ยังไม่เปิดใจอยากให้เรามาเปิดใจดูนะ
อ่าเปิดปุ๊บได้ไหม
แล้วพี่
เปิดปุ๊บได้แฟนครับ
<laughs>
ใช่
มีมีมีตัวอย่างไหมแบบใครที่เปิดใจเราได้แฟนอะไรเงี้ยมีตัวอย่างไหม
ก็มีนะครับหมายถึงว่านักแสดงในเรื่องเขาเปิดใจก็
อ่า
ก็มีกันเยอะแยะใช่
จริงๆคนที่เป็นทาสแมวเนี่ยคิดว่ามีอยู่ทั่วโลกนะครับก็
ครับ
บางทีเราอาจจะโคจรมาเจอกันผ่านซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้
ก็เป็นได้
อ่า
ใช่ครับเหมือนแบบคือเขาตั้งชอบแมวอย่างเงี้ยเราไปซื้อแมวใช่ไหม แล้วเฟยก็ไปด้วยวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่า
ครับ
เราอาจจะเจอสิ่งเรื่องราวดีๆจากการดูซีรีส์เรื่องนี้
แล้วหนึ่ง พี่
<laughs> เกี่ยวอะไรวะ
พี่เข้าตังชอบแมว
เกี่ยวอะไรวะไม่รู้ละ
อะไรอะวันเนี้ยวันเนี้ยเข้าใจกับวันนี้
ครับ
พี่เข้าใจชอบแมวก็เลยไปซื้อแมว
ครับ
อ่ะแล้วได้ไปด้วยทำไม
ชอบข้าวตังก็เลยไปซื้อแมวครับ
อ่า
นี่แหละ
ครับ
เนี่ย
วันนี้พูดได้
ชอบพี่เฟิร์สมากเลยอ่ะ
ครับ
คือปกติเรามีเพื่อนๆเรามีพี่ๆ
อ่า
อ่า
ต้องเกรงใจต้องแบบกลัวโดนล้อกลัวโดนแซว
อ๋อ อ่า
ครับ
วันนี้มีสองคนผมพูดได้
เออ
เออ
วันนี้พี่ยิ้มกว้างเพราะไม่มีคุณเกสพลหรือเปล่า
เฮ้ย
รบกวน Final อี พี คุณเกสพลไปเที่ยวต่างประเทศได้เลยนะครับ อ่ะคุณเลนคุณเลน
อ่ะ ก็เพราะในเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่สองคนอ่ะมี
ใช่ครับ
ใช่ครับ
มีแก๊งของเราด้วยมีใครบ้างคะ
ใช่ครับมีสตางค์มีพี่เฟสมีเจเจแล้วก็มีพี่เกรซด้วยครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โห
ใช่แล้วก็
แล้วก็นักแสดงรุ่นพี่รุ่นใหญ่อีกหลายๆท่านเลยครับ
มีคำว่า
ใช่ครับ
อืม
ใช่
ซึ่งในเรื่องนี้คนที่เล่นเป็นแม่ก็ตามคือพี่
พี่เฟรชครับ
พี่เฟส
เฟรเออ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าพี่เฟรก็คืออืมฝีมือ
สุดๆเลยครับก็จริงๆทุกคนน่าจะได้เห็น
อืม
จาก
จากเอ่ออี
จากคลิป
พี ศูนย์ไปแล้วที่
ครับ
ครับ
ที่ที่เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเงี้ยครับก็ก็ต้องบอกว่าช่วงแรกก็คือมีความเกรงแล้วก็กดดันตัวเองประมาณนึงเลยครับแต่แต่หลังจากเอ่อ พี่เฟรชพูดประโยคที่แบบเออคลายใจออกมาแล้วก็
นั่นออกมา
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเขาเรียกปรับตัวได้อะไรเงี้ยครับใช่ก็ต้อง
บอกได้ไหมคะ
นับถือพี่เฟรชมากๆคือคือทุกเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะได้เห็นในซีรีส์ครับคือมันจะมีอยู่ซีนหนึ่งที่ เออเหมือนเขาตั้งเล่นกับพี่เฟรชอะไรเงี้ยแล้วก็ เขาตั้งอยากจะออกมาจากเขาเรียกอะไรตัวละครลิงแล้วออกมาแบบ ซูฮกอ่ะ <laughs> ก็ออกมาทุกคนหมายถึงว่าอารมณ์ของพี่เฟรชเขาส่งออกมาผ่านทางสายตาแบบวิต่อวิอะไรเงี้ยหมายถึงว่ามันรับรู้ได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 ้เบอร์นั้นเลยมันชัดเจนทุกทุกทุกช่วงขณะวินาที
ครับ
ผมผมพูดให้เห็นภาพแต่ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ
ทุกคนเห็นภาพครับทุกคนเห็นภาพ
ใช่แต่เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเป็นอย่างนั้นจริงๆ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่เอาจริง
คนแล้วในเรื่องพี่พี่เฟิร์สก็ต้องเจอพี่เฟรเหมือนกัน
เจอเยอะบ่อยเลยแหละครับจริงๆก็
ครับ
ถ้าให้นับจริงๆก็รู้สึกว่าพี่เฟสเป็นแม่อีกคนหนึ่ง
อืม
ใช่
ของของพวกเราสองคนได้เลยนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่อยู่ในกอง พี่เฟสเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ เล่นด้วยแล้วมีความสุข ซีนบางครั้งที่ไม่เห็นพี่เฟสนะครับพี่เฟสก็ยังจะมาเล่นให้พวกเรา ซึ่งแบบมันทำให้เราประทับใจในตัวพี่เฟสมากๆแล้วก็มีคำพูดพี่เฟสคำพูดหนึ่งที่อยู่ใน อี พี ศูนย์นะที่เขาบอกว่าเล่นเลยไม่ต้องเกรงใจกันเพราะว่าเราทำมาด้วยกันเราเดินมาไปด้วยกันถ้ามีคนหนึ่งที่ล้ม มันต้องช่วยกันลุกขึ้นมาครับมันก็เลยเป็นประโยคที่ทัดใจเฟิร์ส
ครับ ใช่ครับ แล้วก็จริงๆความพิเศษของเรื่องนี้ก็คือแมวพูดได้แล้วก็ทั้งเสียงแมวได้ครับ
อ่าพี่กำลังจะถามเลย
ก็ <laughs> ครับก็อยากให้ลองเปิดใจดูเพราะว่าเออเมื่อกี้มีแอบถามทีมงานมาว่าเออเขาเรียกว่าอะไร
นักพากย์
นักพากย์คือใครอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเป็นนักพากย์มืออาชีพแล้วก็คือแมวแต่ละตัวก็คือใช้เออเขาเรียกว่าอะไร
แยกคนกัน
แยกคนกันทุกคนเลยครับ
อ่
อืม
ใช่นัก
า
ใช่
พากย์แต่ละคนก็คือเป็นแมวแต่ละตัวเลย
เคยดูกันหรือเปล่าครับแมวพูดได้อะ
เออ
อยากอยากอยากได้ยินจังเลยอ่ะแบบ
เคยดูกันหรือเปล่า
เออเข้าตังอยู่กับแมวมากแบบลองพากแมว
แมวพูดได้
ครับ
เออ
แล้ว
สัก
อุ้ย
ใครเป็นแมวอ่ะถ้าเขาตัน
นิดนึงไหมสักนิดนึงเข้าตังเป็นแมวไงก็พากแมวด้วยแต่
โอ้ภาคแมวเหรอครับ
อืม
พากแมวอ่ะได้ไหม
โห
ต้องทำเสียงเล็กเสียงน้อยยังไงไหมอ่ะ
เวลาเราอยู่กับแมวเขาตังใช้เสียงยังไงอ่ะ
เอออยู่กับแมวพูดยังไง
เออแล้วแต่แล้วแต่อารมณ์เลยครับก็
ลองสักหนึ่งอารมณ์เอาดูแมวตัวโต
แมวตัวโตอะ เฮ้ยนุช เฮ้ยนุช ทำไรอะ อะไรอย่างงี้เออเออ
เออ
feel แย่เล่นกับแมวเลยครับ
เดี๋ยวนะเขาตังพูดกับมันโถด้วยเสียงอย่างนี้เหรอ
ใช่มันก็มีมีมีจริงๆมันก็มีหลายโทนเสียงครับแล้วแล้วแต่จังหวะครับ
มีอีกไหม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 
ดูฟินนะเราอ่ะ
อ่าคือเราตั้งใจแล้วล่ะ
อยากได้อารมณ์ไหน
อยากได้อารมณ์
คนดูมีมีในใจมีอารมณ์ในใจอยู่
เอออารมณ์ไหนดีอารมณ์ไหน
มีความสุขรู้สึกว่าเอ้ยอยากเล่น
อ๋อมีความสุข
อยากเป็นมันโถเลยเหรอ
ด้วย
อ๋อ
ครับ
อ่ะแล้วเวลาพี่เฟิร์สพูดกับมัน
อืม
อย่างเงี้ย
โถอะคะ
เอ้ยเขาตังให้เขาตังพูดก่อนเนี่ยขอฟังกันครับ <laughs> ขอฟังก่อนขอฟังก่อนครับ
ไม่ยอมไปไม่ยอมไปอ่ะอ่ะอ่ะ
เออ
แล้วไงแล้วเล่นเล่นกับมันเถอะมีความสุขยังไง
เออเออชอบเหมือนเหมือนเคี้ยวเขามันโถอะไรเงี้ยมันโถเขาเรียกว่าตัวกลมอะไรเงี้ยครับเขาชอบ
อ่า
มันโถอยู่ฝั่งนู้น
ขอจกหน่อยอะไรเงี้ย
อื
ใช่ครับ
ม ครับ
อืม อืม
แค่นี้เราก็เอาแล้วเหรอพี่เฟิร์ส
อืม
แค่นี้เราก็โอเคแล้วเหรอ
มีความสุขอะ
โอ้
วันนี้รู้สึกแต่เช้
ตั้งใจทำงานครับวันนี้
โอ้โห
าเออ
ครับ
แล้วเราพูดกับหมันโถยังไงคะ
อ่ะพี่เฟิร์สล่ะ
พี่เฟิร์สอะ
พูดกับมันโถยังไงล่ะครับ ก็เรียกมันโถปกติเลยครับเสียงเสียงสามนิดหน่อยครับไม่ถึงกับเสียงแปดเป็นแบบ
ยังไงสิ
โถ มันโถนี่มาคือ feel นี้ครับ
อ่า
ครับ
แต่เรื่องนี้ก็คือแมวก็จะพูดแบบพูดเลยพูดกับพี่เฟิร์สเลย
ได้ได้ฟังไหมได้ได้ยินแบบได้แอบไปเห็นหรือยังที่พี่นักพากย์เขาแบบพากย์เป็นแมว
โอ้ก็มีเห็นนิดนิดหน่อยครับเอ่อจากตั้งแต่เอ่อจาก
ครับ
teaser แล้วก็ตัวที่ที่ไปดูคัต cut scene มานิดนึงไปแอบดูมา
ครับ
ครับผมใช่
เป็นไงบ้างคะ
เพราะรู้สึกว่าพอเป็นเสียงพี่นักพากย์จริงๆอะครับมันทำให้เรื่องราวมันดูน่าสนใจขึ้น
อืม
เพราะว่าตอนเราเล่นเราเราคิดไม่ถึงหรอกครับว่าพอผ่านกระบวนการผ่าน process ออกมาแล้วเนี่ยมันจะน่าสนใจเท่าตอนนี้
อืม
เชื่อว่าถ้าแฟนๆได้ดูวันนี้เนี่ยแฟนๆจะตกหลุมรักครับ แมวพูดรู้เรื่องกว่าคนครับในเรื่อง
วันนี้วันนี้มีแมวมากี่ตัวคะ
ถูกตรงรับ
วันนี้เหรอครับ
วันนี้มีแมว
วันนี้ มีแมวหนึ่งตัวกับทาสแมวหนึ่งคนครับ
อ่า
อ่า อ่ะเมื่อพูดมาขนาดนี้แมวหนึ่งตัวกับคนพากย์หนึ่งตัวต้องเริ่มแล้วแหละ
กับภาคแมวเลย
เออถ้าอ๋อทาสแมว
ภาคแมว ภาค
ครับ
อ้าวแล้วใครเป็นทาสแมวอ่ะ
แมว
ก็ต้องเป็นทาสแมว
เอ้าเลยดิ
เอ้า
เลยดิกะ
เฟิร์สช่วยด้วยช่วยด้วย
ในเรื่องเนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่าไทเกอร์เป็นทาสแมว
<laughs>
เออ
อ๋อ
เออลิงเป็นตัวละครที่นิสัยคล้ายคลึงกับแมว
อ่า
อ่า
พี่เขาส่งเข้าตัวเองตลอดนะ อันนี้พี่พูดเลย
สิ่งไม่ยอมไม่ได้ไม่ยอมไม่ได้ผมต้องเป็นแมว
อ่ะสมมุติ
ผมเป็นแมวถูกไหม
ความเป็นทาสแมวของข้าวตังอ่ะเป็นประมาณไหนอ่ะ
ครับ
อารมณ์ประมาณไหน
อารมณ์ประมาณไหนล่ะครับ
อืม
อยากเขาเรียกว่าอะไรอยากสัมผัสอยากเขาเรียกว่าอะไรอยากกอดอยากอะไรเงี้ยคือคือแมวต้องบอกว่าแมวเป็นเป็นสัตว์ที่เขาเรียกว่าอะไร
รักสันโดษเหรอ
รักสันโดษเขาจะมีความ introvert อยู่อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเวลาที่เขายอมให้เรากอดหรือว่าจะมีความสุขเป็นพิเศษเขาแบบ
อ่
เอาไว้ใจ
ใช่เขาไว้ใจครับใช่ใช่เวลาได้เอ่อหยุ่มพุงมันโถอะคือคือจริงๆมันโถอะจะเป็นแมวที่ขี้อ้อนอีกอีกตัวหนึ่งคือหวานจ่อย
า
อ่ะ
หวานจ่อยเขาจะแบบรักสันโดษแบบสุดๆไปเลยครับ
อืม
จะอุ้มอะไรเงี้ยเขาก็จะจะดิ้นออกจะดิ้นออกอะไรเงี้ยครับใช่
นี่เราเวลาเราพูดถึงแมวก็ดูแบบดูตาแบบเป็นประกายเลยอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ชอบ
ใช่ใช่ชอบครับหมายถึงว่าแล้วกลิ่นเขาเหมือนแป้งเด็กอะครับ
อ่า
กลิ่นเขาแบบ ใช่ครับ
แกเอาแป้งเด็กไปทาตัวมันโถหรือเปล่า
อ่ะแล้วแล้วมันโถเขายอมให้ให้เฟิร์สแบบเล่นบ้างไหมคะคือเขาไว้ใจ
เดี๋ยวนี้คงลืมกันไปแล้วแหละครับ
เอ้าทำไมอะคะ
ก็ไม่ได้เจอกันนานมั้งครับแรกๆก็ยังรักกันดีครับ
อืม
หลังๆโดนสวบครับ
อันนี้อันนี้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดต้องการอะไรคะ ต้องการให้
อธิบายให้เห็นภาพครับ
อ๋
อ๋อนึกว่าอยาก
ใช่
อ
ให้ชวนไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่ะแล้วความทาสแมวของพี่เฟิร์สนะคะ
ครับ
ครับ
ความทาสแมวของพี่เฟิร์ส
จริงๆถ้าเฟิร์สมีแมวเฟิร์สว่าเฟิร์สน่าจะเลี้ยงแมวแบบตามใจ แต่พยายามประคับประคองเขาให้อยู่ในร่องในรอย ครับ
อันนี้
ก็
ได้ลองหรือยังได้
แมวหรือ
หืม
ลองยัง
ได้ได้ลอง
เฟิร์สว่าชีวิตประจำวันเราก็ ก็มีให้เห็นนะหมายถึงว่า
เปย์เปย์แมวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไปยังไงบ้างไปยังไง
เปรักครับ
เออด้วยอะไรคะด้วยอะไรคะไปรักด้วยอะไรคะ
ให้แมวเลี้ยงครับ ทุกวันอังคารนะครับสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับ
ครับ
อ่ะเมื่อกี้ตอนแรกกลับไปที่บอกว่า อี พี แรกก็คือแบบก็แบบมีความสุขแล้ว เพราะฉะนั้นให้บอกแฟนๆหน่อยว่าคนที่จะได้ดูวันนี้พร้อมกันกับเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง
โอ้ เรียกว่าได้ ได้ซึมซับอารมณ์ทุกอารมณ์
เมื่อกี้เนี่ยตอนที่มันแบบแบบ dead air อะ
ครับ
นึกว่าพี่พี่เข้าใจจะพูดว่าได้พี่เพิ่งเข้ามาเห็น
ไม่ไม่ให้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 
โอ้
ครับไม่ให้
โหเลยดิ
ไม่ให้ไม่ให้
คือห้าวินาทีแบบ
ครับ
เอออ๋อโอเค
ก็คิดว่าวันนี้ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์วันนี้ก็น่าจะได้เออเขาเรียกว่าอะไรซึมซับอารมณ์ทุกอารมณ์กลับไปครับก็มีทั้ง
ครับ
มีทั้ง happy feel good มีทั้งความอบอุ่นแล้วก็มีทั้งเอ่อเคล้าน้ำตานิดหน่อย ครับนิดหน่อยนิดหน่อยย้ำว่านิดหน่อยจริงๆครับ
ใช่ ใช่ครับนิดหน่อย
ใช่ ใช่ไม่แต่เราบอก happy แต่เขามาสาปผมทีหลังว่าแบบโกหกกันนี่นาอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ผมไม่กล้า
อืม ใช่อ่ะก็เราก็พูดกันตามตรงนิดเดียวก็หมายถึงว่าก็เรื่องมันเริ่มต้นจากการที่คุณแม่เขาใช่มันก็อาจจะมีฉาก
ครับ ใช่
ประมาณนั้นนิดนึงซึ่งก็มันเป็นความเศร้านิดหน่อยครับ
ครับ
อ่ะพี่เฟิร์สล่ะคะ
ครับ
แฟนๆจะได้อะไรบ้างคะ
แฟนๆจะได้อะไรกลับไปเหรอครับ
เอาแค่วันนี้เอาแค่วันนี้
ได้ความสุขครับ
อืม
แล้วก็คุณจะได้เมนเป็นน้องแมวเพิ่มครับ
อ๋อ
อุ้ยจริง
วันนี้ก็จับจองเลือกเมนของตัวเองกันได้นะครับนอกจากน้องเฟิร์นน้องข้าวตังแล้วเนี่ยยังมีน้องแมวอีกหลายๆตัวให้ทุกคนจับจองนะครับใครเป็นเมนใครใครชอบน้องคนไหน ทวิตมาบอกกันได้ครับ
เฮ้ย
เออ
ครับผม
ชื่ออะไรบ้างอะคะ เออ
โอ้โห
น้อง
จำได้ครับจำได้ในเรื่องมี
อ้าวไม่เอา
มีจิโร่มีเจนนี่มีจอห์นวิคครับแล้วก็มียายจู
ครับ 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 เยจูครับเอ่อจัมโบ้ครับ
ครับ
อ่าจอจานหมดเลย
ใช่ หลักๆอันนี้ก็จะเป็นหลักๆครับ
ใช่ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วยูสุโมมาไหมคะวันนี้
ยูสุมุมุมุไม่
มายงคิดน่าจะนอนอยู่บ้านครับ
แต่ว่าจะมาช่วยเลี้ยงแมว
ทำไมเรียกว่ามายงชิดอะ
ไม่ มันเริ่มเริ่มจากไหนไม่รู้ครับเริ่มจากพี่ๆเขา
ใช่ ใช่พี่เขามาแซวครับ
เออ แซวลูกใครเหมือนมะยงชิดจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วมันเป็นจังหวะเดียวกับที่มูลดน้ำหนักพอดี
ครับซึ่งก็เหมือนจริงนิดนึง
ใช่ ครับ
อันนี้ลดแล้วเนาะ
เราต้อง
ลดแล้ว อันนี้ลดแล้ว
ลดน้ำหนักแล้ว
ลดแล้วครับอย่าบูลลี่ลูกผมครับ
แป๊บนึงนะคนที่เริ่มคือคุณเลยค่ะ
วันนี้ ไม่มีใครบอกว่าลูกผม
มายงแน่นอน
ตัวใหญ่ได้ครับเพราะวันนี้ลูกผมยกลูกวิ่งทุกวัน
อ๋อ
เออ
ครับ
ผม train มากับมือ
อืม
ครับ
ขนาดนั้นเลย
คือต้องให้ออกกำลังกายแล้ว
ครับ
ใช่ครับผมไปผมไปฟิตเนสผมก็หิ้วน้องไปด้วยครับ
เพราะอะไร อ๋อ
ใช่น้องจะได้แข็งแรงครับ
อืม
หิ้วเลยนะ
แล้วทำไมไม่หิ้วอีกคนไปด้วย
ให้ผมพักก่อนครับ
ให้ผมนอน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเสียงในหัวมันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับ ไม่ก็คือเออจริงๆก่อนนี้เราก็ไปแหละครับแล้วก็เหมือนเราช่วงติดช่วงปีใหม่นะครับติดช่วงปีใหม่ก็ตั้งแต่เราไปเชียงใหม่กันเนาะ
ก่อนหน้านี้ ถ้าถ้า
ผมก็ปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า
อืม
เดี๋ยวปีใหม่เราจะเริ่มใหม่
อืม
เดี๋ยวขอพัก
เริ่มยัง
ปีใหม่ปี
เดี๋ยวนะ
ผ่อนขอ
หน้า
นี่จะหมดเดือนแรกของปีใหม่ละ
พักผ่อนก่อน
เออ
ครับ
เริ่มยัง
เริ่มยัง
หนึ่งวันถ้วนครับ
โอ
โอ้ยเออสัญญาณที่ดีเป็นสัญญาณที่ดี
เออเป็นสัญญาณที่ดีครับสัญญาณที่ดีครับ
เออ เริ่มแล้วถือว่าเริ่ม
เก่ง ดีมากเพื่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
คือผ่านมายี่สิบวันหนึ่งวันโอเค
ได้ไหมพี่เบิร์ดได้ไหมเริ่มหนึ่งวันได้ไหม
ยังไม่เริ่มเลยก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
เออ
คุณอยากทำอะไรคุณทำได้เลย
อ๋อ
อ่
อ๋อ
เออ
ครับ
อ๋อนี่คือเหตุผลของการเปย์นี่เองโถ
าคน เออ spoil แมวที่หนึ่ง
อืม
ครับ
อืม
อ่ะแล้ววันนี้
ขายตัว
เออ ที่สำคัญคือบัตรแบบโซเอาประกาศโซเอาแบบไวมากด้วย
โอ้
ยังไงบ้าง
ใช่ครับก็ขอบคุณทุกคนครับที่ ให้การสนับสนุนพวกเรามาตลอดครับก็ดีใจมากๆครับที่ที่บัตรโซเอาแล้วก็วันนี้ได้ได้มาดูด้วยกันวันนี้ครับก็
ครับ ใช่ครับ
อยากเจอทุกคนแล้วครับมาเติมแมวด้วยกันครับ
ใช่ ใช่ครับ
รุนไหมคะตอนแรกๆรุนไหม
โห
แบบเพราะแบบโหซีรีส์แบบ ยังไม่ออน
ด้วยความที่ มันเป็นซีรีส์คู่นะครับแล้วเราก็ไม่ได้มีซีรีส์คู่แบบเป็นคู่คู่แยกมานานครับทีนี้พอจะมีการขายบัตรเราก็มีความตื่นเต้นครับ
ครับ
ครับ
แต่ว่าก็โล่งใจเพราะว่าแฟนๆยังอยู่กับเราอย่างล้นหลามแฟนๆยัง
เออ
ครับ
คงรักแล้วก็ support เราอยู่ขอบคุณมากครับ
ครับผม
แต่แฟนๆคุณฮือฮามากเลยนะ ตั้งแต่แบบปล่อย trailer อะไรเงี้ยแบบโอ้โหแบบโซเชียลมาทุกวันเลยเออ
ครับ
เหมือนเขารอคอย
ดีใจเหมือนกันครับก็จริงๆฮือฮาก็ดีครับดีดีกว่าฮือฮือนะครับก็ ครับ
เออเออได้ได้อันนี้ได้
ครับก็ ครับที่สุดการรอคอยแล้วครับก็จริงๆก็ในที่สุดเราก็มีซีรีส์
ครับ
Feel Good เบาสมองแล้วก็
ครับ
เอ่อ โรแมนติกแบบนี้ให้ทุกคน
ใช่ครับ
คือคือเป็นการสยบว่าโดยปกติเฟิร์สข้าวตังจะ
ได้ดู
เออดราม่
ต้องดราม่าตลอด
ครับ
า
คือเรา feel good ได้
เออจริงๆเออใช่ไหมหลายๆคนชอบบอกว่าภาพภาพภาพเราจะเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับใช่
จริงๆแล้ว เป็นคนใช่แต่จริงๆถ้าทุกคนมารู้จักเขาตาจริงๆเขาตาเป็นคน
นอน
comedy ไม่
ก็ใช่ครับก็ใช่
ใช่ใช่มนุษย์เราต้องนอนครับควรนอนอย่างน้อยหกถึงแปดชั่วโมง
อ่า จริงเหรอข้าวตัง comedy เหรอ
จริงครับเขาตามเป็นคนตลกธรรมชาติ
อ่างั้นลอง
ใช่
ไม่ใช่ผมเป็นคนผมเป็นคนเท่ครับ <laughs> จริงๆจริงๆแล้วอะ
เออ
ใช่
จังหวะเขาเป็นยังไงจังหวะเขาเป็นยังไงพี่เฟิร์สเวลาเขาจะตลกเขาเป็นยังไง
เออเท่ ครับ มันจะมีจังหวะแบบตะกี้เลยครับแบบคือฮาฮือฮือจะมีจังหวะแบบก่อน
อ่า
เออ
หน้านี้ต้น
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะคือคือก็
ตลกแล้ว
นี่ตลกแล้ว
ตลกเลยครับพี่
หัวเราะกันหมดเลยตลก
โอเค
<laughs> หรือหรือผมตลกคนเดียวละ
โอเค
ผมไม่แน่ใจละ
เออ
เอ๊ะแล้ววันนี้มีโชว์ด้วยใช่ไหมคะ
ครับมีโชว์ครับ
ใช่ครับก็จริงๆหลากหลายเลยครับ
<laughs>
เหมือนเหมือนโชว์แมวอะเหมือนโชว์แมวหลากหลายหมายถึงว่าเออก็ก็มีโชว์ร้องเพลงครับร้องร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แล้วก็เออเพลง
ครับ ครับ
จ้ะ
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วครับก็ร้องเพลงที่ที่เพิ่งปล่อยไป
ครับ ใช่
ใช่ครับก็บ้านของหัวใจนะครับก็ฝากด้วยแล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่ที่จะปล่อยวันนี้เหมือนกันไม่ปล่อยหรือยังนะ
ครับ ภาษารัก
ของบอนนี่ของบอนนี่นะครับก็ก็ฝากด้วยเป็นเพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้เลยครับ
ครับ
จังหวะที่หันมาถามแต่ก็บอกนะว่าของวันนี้
ครับผมใช่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
คุณพูดมาตั้งแต่วันแรก
ครับ
จนวันนี้
เออ
ของวันนี้ครับ
ครับผม
อ่ะก็วันนี้ก็คือจะได้ดูทั้งโชว์แล้วก็ดูไปพร้อมๆกันเออ
ใช่ครับ
ครับ
พร้อมโดนแซว จะมีช็อตให้แฟนๆได้แซวไหมคะพี่เฟิร์สหรือโดยปกติก็โดนแซวไปปกติแล้วไม่ต้องมีช็อตก็โดน
หึ โอ้ อี พี หนึ่งผมว่า มีซีนน่าจดจำหลายซีนครับ
ไอ
อันนี้ส่วนตัวส่วนตัวครับผมชอบส่วนตัวสำหรับ
้
อี พี หนึ่งมากๆก็หวังว่าแฟนๆดูวันนี้แล้วแฟนๆจะรู้สึกแบบเดียวกัน
เออก็คือก็ลองให้แฟนๆคอปไอ้
ครับ
cap ช็อตมาว่าชอบช็อตเดียวกันหรือเปล่า
ครับ
ก็มีแฮชแท็กด้วยใช่ไหม
มีแฮชแท็กด้วยครับ
ค่ะ
อ่ะใครจะจำได้เอ่ย
Cat for Cash
ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ Cat for Cash อี
อ่ะแล้ว
พี หนึ่งค่ะ
ใช่ครับ Cat for Cash อี
ทำตา
พี
แค่
แบบ
หนึ่งครับ
ตกใจ
ทำตาแบบเป็นเป็นแมวอยู่ข้างหลังตัวนั้นเลยค่ะ
ผมขอโทษครับ
สุดท้ายเราฝากช่องทางการติดตามรับชมดีไหมคะว่าแฟนๆติดตามได้ทางไหน
ได้ครับ ครับก็
ครับผมก็อ่ะ เดี๋ยว
ครับ
อ่ะฝากให้แฟนติดตามค่ะ
อ่ะคนที่ไม่ได้มาดูกับเราที่นี่
ครับ
คืนนี้ก็ดูได้ใช่ไหมคะโอเค
ครับดูได้ครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
เอาละโดน
ตอนเส้นครับตอนเส้นครับ
พี่นุ้ยพี่นุ้ยทำโดนเส้นพี่เฟิร์สไปแล้วเนี่ย
ครับผม
ร้องไห้แล้ว
โอเคครับ ครับก็อย่างที่เห็นครับทุกคนซีรีส์เรามีแต่ความสนุกแล้วก็สนุกสนานนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยครับ แฮชแท็กนะครับ CatForCash อี พี หนึ่งครับแล้วก็
ครับ ไปรัก
คนที่ไม่ได้
ครับ
ครับคนที่ไม่ได้มาดูกับเราวันนี้ก็ยังสามารถดูได้ที่ที่ที่บ้านที่จอทีวีที่ เอ่อ
ครับ
ที่ไหนก็ได้
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่บ้านคุณนะครับก็
อ่ะตอนแรกคืนนี้
ครับ
กาวก็
กี่โมงครับ
ตอนแรก
กาวก็เป็นรักเรื่องแมวเลี้ยงครับทุกวันอังคารเวลาสองทุ่มครึ่งครับทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับแล้วก็รับชมพร้อมกันนะครับได้ทาง True Vision Now เท่านั้นครับ
ครับผม
อ่า โอเคค่ะขอบคุณค่
ครับ ขอบคุณนะครับ
อ่ะ bye bye
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หกสิบแล้วก็ bye bye ไลฟ์เขาด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะครับ